เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมเองนะครับภูมิใจนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม เซโบอีโวในภาคเก่านะครับ เพราะว่า ภาคภาคใหม่มันกากเกินนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยภูมิใจจะตายเลย วันนี้เราอยู่ วันนี้เราอยู่กับพี่กันแล้วก็พี่เซลนะครับผม ใน ในโหมด Scorched Earth แล้วหลังจากที่เราได้เล่นกับพี่นายไปแล้วนะครับผม ก็ ผมทำให้ผมได้รู้อะไรใหญ่หลายอย่างนะครับผมแล้วเซิร์ฟพี่นายมันง่ายเกินไปไงผมก็เลยไม่เล่น <laughs> เรามาแบบยากๆมั่งเซิร์ฟพี่กัน
ง่ายจะตาย แค่เข้าเกมมาก็ตายไปคนละสิบรอบเลย พี่ภูมิใจแกไม่ชีเปลือยแล้ว พี่กลายเป็นคนมีอารยธรรม ไม่เหมือนภูมิใจ
คุณมีเสื้อผ้าแล้วกัน
ภูมิใจไม่มีเลยไอ้ไอ้ไม่มีอารยธรรม
โอ้ยผมจะเพิ่งเข้า เข้ามาเอง
ไปขอหนังให้ดีนะ
ไม่พอเราไม่มีแล้ว หมดแล้ว
นี่ เหมือนเดิมครับเราจะเล่นจนจบ
กุสระ กุชา ไอไก่ตัวอะไรวะ เร็วมาช่วยเราตีเหลือเร็ว
อยู่ไกลจากกันมากเลยเนาะ
เที่ยวอ่ะ
โอเคมันก็เจอหนึ่งตัว
เร็วเมาเมาหนังเลยเมาหนังเลยเอ้ยไอ้นกนกนก
เฮ้ยระวังนกด้วย
อาเจนอะ
มาแล้วจ้า
เฮ้ยจะอย่าตี
เอาเหรอ
เอออย่าตี โอ้ย โอ้ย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 ทำไมค่าถล่มมันเยอะจังวะ จะตายอยู่แล้ว หนีมันหนีไปแล้ว
Bro, what the fuck?
โอ้
อาเจเวลเท่าไหร่กัน
หกสิบมั้งหรือเปล่าเราจะไปรู้ได้ไงเธอไม่มีกล้องสอง
หา ตัว
โอ้ยหิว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 
กล้องสองทาง กล้องสองทางไกลแล้วก็ไม่มี
ตัวอะไร เดินไปหาภูมิใจอ่ะภูมิใจระวังหลัง
เออเราไอ Animal of Atlas มียีราฟด้วยนะ
เหรอ
ใช่มาอยู่ใกล้บ้านเราเห็นป่ะ ได้พอโตสู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Hello guys, welcome to my Minecraft Let's
โอ้ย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 
เอ้ยโย เฮ้ยอย่างน้อยพี่กายก็ได้ไข่พอโตซูคัสมานะ
ฮะ
พี่กันได้ไข่พอโตซูคัสมาพี่กันเดินเล่นเมื่อกี้
ไม่ขายมาแล้ว
เออแต่เวลโคตรน้อย
เอาไปฟักกันเหรอ
อืมแต่เวลโคตรน้อยเลย น่ายีราฟไปไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่ นี่ไงยีราฟมีสองตัวเลย
จำไงว่าลียีราฟ
น่าจะทำให้สลบมันคงไม่ยากเลยหรอก ฮัลโหล
แล้วทำไมยีราฟมันตัวใหญ่ตัวสูงเนี่ยวะ
Shut up.
เวลสิบหก แต่เราอยู่ที่สูงกว่า
เสือ
เดี๋ยวมาช่วยเราปาหอกดิ
ออกทำไม
ฆ่ามัน
เสือ
ไม่แองกิโล
ฆ่าตัวเนี่ย
ได้
โอ้ยมันจะเดินไปไกลทำไมเราตกไปเลยไหมล่ะเออ เอาเอาไปตีคนอื่นอีกโอ้ย
ไม่ไม่โดนเลย
หอกกับปลายากแท้ เฮ้ยอ๋อแอง
มันมีระยะตกอ่ะ
อืม เฮ้ยมาแล้วมาหาเราแล้ว ดีเซลดีเซลปลาฟรีเลย ไปไหนวะ ไปไหนอะ
มันหนีไปแล้ว
อ๋อ ตรงนู้นตัวอะไร อ๋อพาราเซอร์
นั่นไงมันติดอยู่ตรงนั้น
เอาฟรีเลยปลาฟรีเลย
ยิงที่ขา
ทำไมปลาไม่โดนแล้วภูมิใจลงไปดิ เป็นเป็นคนอัดคลิปต้องระทึกหน่อยลงไป
เฮ้ย เอ้า
ภูมิใจโอเคว่ะ
<laughs> ตายแล้ว
ดีเซล ภูมิใจตายเลย เซล เซล
แล้วมันจะลงไปเก็บมันไงวะ
เซลมี ก็เดินเดินโอ้ยมีเสือมีเสือระวังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าเสือ
เดี๋ยวก่อน
ก็แค่ฆ่าเสือไง
เฮ้ยแมงป่องไล่ตาม
เออมาฆ่าเสือดีกว่า โอ้
ฟัง
ย อะไร อะไรอ่ะ
ตกเลย
เอามันใจรักมันใจรัก
ไอเรื่องเป็นอะไรตายอ่ะ
เขาดันตกเลย
เฮ้ยโดนหมดค่ะโอ้โห
เราไปเกิดที่อื่นไหม
แล้วของใจที่ผมใจค้ามาแม่งหายไปหมดเลยแม่ง
จะไปคราฟใหม่เอา
การไม่เกิดที่ไหน
เฮ้ยเจอวัวเจอวัวไอไอวัวที่มันจะเจอเนี่ยเจอนกแก้วด้วย
Bro Bro think he big boss พี่ชายคิดว่าตัวเองเป็น big boss อ้าว
ไปไปเกิดที่อื่นกันไง
เนี่ยมันจะเจอเจอวัวที่มัน
ไป เกิด easy ไปมันจะไปเกิด easy กันไปเกิดเซา easy ไป
เนี่ยมันจะเจอแบบเจอวัวที่มันไอ้นี่อะ
เอาใช่ไหมโอเค
เอาเซาสามนะ สามนะเซาสาม
sorry bro sorry
ไหนการบ่อนะ
เนี่ยตรงภูมิใจกับเราเนี่ยมีบ่อน้ำ
แต่ไม่มีไม้เลยอะ
นี่
เออมีนี่หว่า หลอนอะไรเนี่ยเฮ้ย
ภูมิใจต้นไม้แต่ต้นเล็กๆต้นไม้จิ๋วอ่ะ จะมีไม้ให้ เก็บอ่ะ
ทำไมมันยากจังวะ Scorched Earth
ออเบิร์ด
เฮ้ยแต่ถ้าแต่ถ้าเราสร้างเต็นท์ได้มันก็ easy แล้วนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรยากกว่านี้
ถ้าแบบเราสร้างสร้างแบบไอถ้าเรา craft ชุดเกราะทะเลทรายได้อะ มันก็ easy ละ
เดี๋ยว Aberration น่าจะยากกว่านี้อีก
ไปเอา pickaxe มาสครับเกิน
ไม่เป็นไร
เอ้ย fennec fox
เจอบอมใจเจอบอ
เจบอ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 
ไอ้นี่หลอน มานี่ไหมจับเดี๋ยวนี้มา จับเลยจับเลยไอ้ตัวนี้มีประโยชน์มาก ถ้าไม่มีนี่ก็แบบ ไม่รู้เลย
ลืมชื่อลืมชื่อ
เรียบร้อยสลบเอาเบอร์รี่เลย
ลืมชื่ออ่ะลืมชื่อ
เจอบอ เดี๋ยวเอาเบอร์รี่ยัดเลย ไปจับเจอบอลเนี่ยมันมีประโยชน์ ในแบบนี้มวกมวก อะไรอ่ะว้าว
มันรักกอ
ชอบเมลอนโอเคเดี๋ยวให้กินเมลอน
แต่มันรอ
เดี๋ยวให้กินเมลอนเนี่ยมันมันมันน่าจะชอบเมลอน
เมลอนอีเมลอน
อย่าอย่าร้องนะ <coughs> ขาดแล้วอ้าได้แล้ว ขาดไม้
เฮ้ยไดโนเสาร์ตัวเล็ก
เฮ้ย
ไหนวะเอ้ยไม่ได้แล้ว
ปิกาจู
ไอแรปเตอร์
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูบนไหล่เรา เดี๋ยวดูบนไหล่เรา
แล้วเบอร์ยี่แปด
เฮ้ยตัวนี้สีสวยด้วย
เอามันเอาระยะอะมันเอาระยะ
เฮ้ยเราเจอเวลสี่สิบสี่ เนี่ยสีสีขาวด้วย
เอาเอาระยะ
ไอเซล เอาเบอร์รี่
เบอร์รี่อะไรมา
เบอร์รี่อะไรก็ได้ ไอเซลมาหาตัวนี้เวลเยอะกว่านะสี่สิบสี่เลยสี
เบอร์รี่อะไรก็
สีขาวด้วย
ข้าวเลย
สีขาวด้วยเออเซล
นี่มันได้เจอ มันได้เจอเวลแปดสิบแปดเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยดีเซลมาเวลแปดสิบแปดเร็ว โหแต่แต่เวลสี่สี่มันสีสวยกว่ามันสีขาวนวลอะ
การบ้าน
เนี่ยเซลเนี่ยมีสองตัวเวลแปด
โอ้แต่ผมจะว่าเวลแปดสิบแปดเนี่ย
เวล เวลแปดแปดเวลสี่สี่ เลือกเอา โอเคงั้นเดี๋ยวเราฆ่าตัวแปดแปดก่อน
ไม่ไม่ไม่คุณเตขอว้า
ไม่ไปไหนคุณอย่าบัง
เอ้ย
เอ้ยอยากฆ่าดิ ทำอะไรแก แต่ดิมีการต้องการหนัง
นี่ซินเต่าซินเต่า
เฮ้ยซินเต่าสลัด พี่ว่าพาราซอดีกว่าเลยซินเต่านี่ฆ่าทิ้งไหมแต่ มาล่าซินเต่าซอรัสกัน เต่าเต่าซอรัส
เลยข่าววะ
เฮ้ยเฮ้ยเอามันหนีมันหนีอ่ะโอ้รันเนอร์รันเนอร์ easy
เฮ้ยอีรันเนอร์ รู้เหมือนเก่งอ่ะไม่ได้เก่งอะไรหรอก
น้ำหนึ่งเดี๋ยวครับโคล่าก่อนเอ้ยไม่มีหนังนี่หว่า
เก่งอ่ะ อ้าว อ้าวเห็นครับแล้ว
เฮ้ยเราซอตัวลูก
ไหนไหนไหนเวลเวลเท่าไหร่อ่ะ เวลเวลเท่าไหร่ใจเวลเท่าไหร่สิบหก
เวลสิบหก เวลสิบหกเวลสิบหก
อาค่าทิ้งเลยค่าทิ้งเลย เอาหนังใจเอาหนังไม่เอาเนื้อ
อุ้ยหนังเพียบเลย อะไรเนี่ย เอ้ยตอนนี้
เฮ้ย
ตอนนี้ติด
ได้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 
มันจะติดสถานะฮีสโตกบร
ผมใจช่วยกันด้วย
เฮ้ย
ผมใจ
ไป อ้าไม่ได้
โอ้ย แม่ง ทำไมมันจะใช้โบล่าจับไม่
ถวาย
มันจะใช้โบล่าล็อกไม่ได้วะ
โอ้โหปิกาจูตาย
โอ้ยแย่
โอ้โหเจอบอลไม่หกสิบตาย อ่ะแล้วตัวพิการนะ ไม่
เอาดีเซล
แรปเตอร์ไปเอ้ยโอ้โห
นึงจะกำลังไปเอาของ
ตาย ไอ้แรปเตอร์เป็ด
ไหนวะของไปอยู่ไหนเกิดไหนเนี่ย โอ้ ของด้วยนะ ทำไมของมันไม่มีสีอ่ะ
เฮ้ยติดติดโอ้โหย
มันเอาของไปวะ
ว้ายตาย
เร็วมาหาพี่กันเร็ว
ว้า
อะไรวะ
ไอ้มีเอฟเฟกต์ด้วยวะ
หาน้ำ หาน้ำ
ใจจะไม่ทนแล้ว
นี่จะไม่ทนเหมือนกัน
ทำไมมันเยอะ มันยากโอ้โห ทีเล็กนิก
ตัว ตัวเดียวแน่เลย ลงมา
ตัวเดียวกับที่พี่กันเคยล่าแน่เลย
ลงมา
กายคิดว่ากี่นาทีแล้ววะสามสิบแปดนาทีมีอะไรบ้างเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลย
เอ้ยมันรวมตัวกันก่อนให้ได้เหอะ มันรวมตัวกันให้ได้เหอะ ภูมิใจอยู่อยู่ห่างจากพี่การกี่เมตรอะ
หกร้อยกว่าเมตร
เดินมาเดินมา
อ่ะนะครับผมก็เราก็กลับมาแล้วนะครับผม <laughs> ไปดูบางมา ก็ก็จะแบบ
เสียงเปลี่ยนเลย
เสียงก็จะแบบ แปลกๆไปนิดนึงนะไม่นิดนึงหรอกนะ นะครับผม
ให้มันใจแล้วตั้งตัวให้ได้ก่อนก่อน
เออตอนนี้เราต้องตั้งตัวให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่า เพิ่งหนีออกจากอุปสรรคเกๆมานั้น
ขนาดเกิด easy ยังไม่ easy อ่ะ
โห raptor เต็มมาฮะ ก็เหมือนกับผมกันตอนเล่นแรกๆอ่ะไม่
เออ
raptor เต็ม
เนี่ยจับ raptor ได้เนี่ย
จะจับ raptor ได้แต่ไม่ได้ใช้
เอ้ย
แต่หายไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวเนี่ยไม่ไม่ตอนเนี้ยเนี่ยตอนรอภูมิใจอ่ะจะได้ raptor เนี่ยเป็น raptor เด็ก
เหรอ
หมายถึงฆ่า raptor เด็กแล้วจับตัวแม่
เออ what the fuck
ว่าอะไรนะ
ฆ่า raptor เด็กแล้วจับตัวแม่ประมาณนั้น
เล่นเนี่ย
ได้แต่ raptor เหรอกันได้กันเลย
ก็เนี่ยเราไปจับ raptor ตอนรอไอ้พวกเซลล์เข้านะเนี่ย
จะเข้านะแล้วแต่เจ้าก็ไม่ได้บอกกันแค่นั้นแหละ
พี่การบอกไม่ได้ถาม
ก็เก็บเหล็ก
<laughs> ไอ้ภูมิใจพูดได้ถูกใจว่ะ
อืม อืม
อืม
อืม อืม
เอช ที บี เอส เอส อี
เออไปต้องไปฆ่าภูมิใจเอ้ยหยอก
เฮ้ย
ภูมิใจเร็วคาบของก่อนเลย
งับ
คาบของเริ่ม
พี่การบอกให้ตอนนี้อยู่นิ่งๆขอหนังนิดนึง
เอามาเอาหนังเลย ได้ยัง
ออกไป อุ้ยมีลูกธนูด้วย
เนาะมันไปเอามาจากไหนวะ
โอ้ยไอตอนนี้สไตล์มี airdrop ที่มัน drop ธนูไฟธนูโอ้เอา drop ทุกอย่างอ่ะ
โหธนูไฟนี่ดีนะในแมปเนี่ย
เออแล้วกันก็บอกให้จงไม่ไปหาศพตัวเอง
แต่แต่มันคงไม่แต่มันไม่ดีเท่าปืนลูกซองอยู่ดี
อยาก กันจะมีน้ำมันน้ำมันกับเหล็ก สอง
ตอนนี้ยังไม่ใช้หรอกเหล็กน่าจะใช้มากกว่า
ใครใครใครมีหนังมั่งเนี่ย
เฮ้ยพูดดีเซลเอาไปหมดแล้ว
อ้าว
จับมันเนี่ย
เอ๊ะมีหน้าที่ให้ภูมิใจกับดีเซลละ
อะไร
อ่ะ
เฮ้ยภูมิใจไปฟาร์มไม้มา
What the fuck
ส่วนเซลล์ <laughs> ไปฟาร์มหิน เอาหินกับทรายนะแต่เน้นทรายหน่อยเซลล์แต่เน้นทรายนะใจขอไม้โอ้ยไม่มีไม้อีกจบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยัง
ฮะเอาอะไรอะไรอะเอาอะไร
เฮ้ยเออว่ะใจก็เดี๋ยวไปกลับไปเป่าเค้กก่อนพี่กลับไปเป่าเค้กก่อน
ฮะ โอเคโอเค
แต่ต้องกลับไปที่บ้านก่อนเดี๋ยวตายภูมิใจอย่าลืมไปฟาร์มไม้ด้วย
เริ่มจะตายแล้วเนี่ย
เอ้ยก็รอเช้าแล้วก็ไปฟาร์มไม้ส่วนเซลล์ไปฟาร์มหินกับทราย
เอาคุณใจเรามาสร้างบ้านกันชั่วคราวดีกว่า
ไม่ได้พี่มันสิ่งเดียวที่จะปกเอ่อสิ่งเดียวที่จะแบบเอ่อไม่ให้พายุทะเลทรายแบบป้องกันภัยจากพายุทะเลทรายได้ก็คือเต็นท์หรือไม่ก็สร้างบ้านนี่ไงชิปแล้วไงชิปหายแล้วชิปหายแล้ว
อะไร
กลับมาแล้วไอ้ฟ้าผ่าเหรอ
เออชิปหายแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะ
เออเป็นเด็กไอไอเจอบอลแม่งอะไรอะ
ปู
มันมันฟ้าผ่าแล้วมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะ
เจอบอล ไม่รู้มั้งพายุมั้งตอนเนี้ย
โอ้
ตอนเนี้ยใจปลอดภัยไว้ก่อนเดี๋ยวจะครับเต็นท์
พายุแล้วมันทำไมวะกลัวทำไมวะแค่พายุอะ
ไม่ไม่เผื่อมันเป็นทอร์นาโดอ่ะ
ไหนเต้นวะอัพได้
มีใครมีหนังเปล่าหนึ่งอันสนใจอีกหนึ่งอันนะหนึ่งหนึ่งอันอ่ะขอหน่อยขอหน่อยมีหนังเปล่ามีหนังเปล่า รู้แต่ เสียงไม่โคตรดังเลย
เซลอยากรู้ไหมเค้กเราเจ้าไหน เซลอยากรู้ไหมเค้กเราของเจ้าอะไร
เอาอะไร
มีเสียงมันกาก เอ้า แย่งได้หมดเลย
เอ้ยมันใจทำไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยทำไมอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยฟ้าผ่า เฮ้ย มันใจฟ้าผ่าใส่แรปเตอร์ ไอเซล อย่างโกเขาเอาแรปเตอร์เข้าเต็นท์ดิ โอ้ไม่อยากออกไปแล้วมันใจมันจะตายแล้ว
พี่เจอทำอะไรเนี่ย
ไม่ออกไปแล้วจะตายแล้ว
เอาของคืนไว้
โอ้ เฮ้ยไอ้ทีเล็กทีเล็กมึงตาย
ไหน
นอกบ้านนะ
เออ
บ้านมันน่ะ บ้านบ้านมันน่ะ
เฮ้ย
อะไรทุกคน เดี๋ยวฝากของหน่อยนะ
เออ
ฝากของไว้ในเต็นท์นะอย่าให้ใครมาเอาไปนะ ไม่ดิ ว้าว คน ที่เล็กมาเร็ว เฮ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่า อย่าทำคอยอย่าทำคอย